ยอยากได้ผลปีศาจว่ะโอ้โห Robux ไม่พออีกแล้วชอบมาสามปี Robux ไม่เคยพอเลยทำยังไงดี ขอแนะนำซีมายช็อป gift card หนึ่งพัน Robux เพียง สองร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นอีกทั้งยังมีกล่องสุ่มกระตังที่คุณเลือกซื้ออีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผลสายฟ้าตื่น ผลโมจิตื่น ผลเสือ และไอดีกระตังอีกมากมายลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับในเกม Roblox อีกแล้วนะครับแบบที่มีชื่อว่า Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมา spoil อัปเดตกันอีกแล้วนะครับ มาแน่ครับคัมภีร์ครับคัมภีร์อะไรคัมภีร์อะไรพี่รูปมาคัมภีร์นี้มาแน่นอนนะครับก่อนเราจะไปเข้าเรื่องนะครับ อยากจะฝากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์กด subscribe แต่คลิปนี้ผมขอแค่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดไลค์พอแล้วไม่ขอเยอะ ขอบคุณครับ คนที่กดให้ผมขอบคุณงามๆโอเคครับ แล้วก็ใครที่มีสูตรสุ่มผลปีศาจนะครับ ก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ในคลิปนี้ครับสูตรของเรานะครับก็คือเราต้องทำการอ่า set home point นะครับ แล้วก็กดเข้า dimension นะครับ แล้วฆ่าตัวตาย แล้วก็เดินไปสุ่มนะครับ แล้วมันจะได้ผลราคาหนึ่งล้านสองแสนเฮ้ยอะไรอ่ะหนึ่งล้านสองแสนขึ้นไปนะครับ ไม่เชื่อดูได้เลยนะ อืมกากากสุดในเกมโอเคครับ ก็สำหรับข้อมูลนะครับ ตามชื่อคลิปเลยที่ผมได้มาเนี่ย ต้องขอขอบคุณเครดิตทางอ่ากิจเกมมิ่งนะครับ ต้องขอบอกก่อนว่าในข้อมูลของกิจเกมมิ่งเนี่ย มันเกิดขึ้นที่เกาะไฮดรานะครับ แต่อันที่ผมคิดเนี่ย ที่ผมคาดว่านะครับ มันจะไม่ได้เกิดที่เกาะไฮดรานะ มันอาจจะเกิดที่เกาะอื่นนะครับ แล้วในคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมได้บอกทุกคนไปว่าอัปเดตจะแบบมีอัปเดตรายอาทิตย์นะครับ อัปเดตใหญ่ๆนี่ก็อาจจะมานะครับเนี่ยครับมันเกิดขึ้นที่นี่นะครับ ก็คือที่ประมาณนี้นะครับ แต่มันอาจจะไม่ใช่ที่นี่นะ อืม อ่ะเดี๋ยวต้องต้องต้องฆ่าก่อนนะฆ่าทำไมวะ ไม่ต้องฆ่าหรอกไปแล้ว <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับคลิปเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูครับ เอาจริงๆเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยได้ดูคลิปนะ ก็แค่อ่านชื่อนะครับ แล้วก็มาทำคลิป เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ว่ามันจะไฮป์ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะครับ ทางช่องกิจเกมมิ่งก็ได้ลงมานะ อย่างว่านะครับเขาเป็นยูทูบเบอร์นะครับ แล้วก็เป็นคนในอ่ะ เออเขาก็จะได้อะไรก่อนคนอื่นเสมอนะครับ
Blox Fruits Rip Indra just messaged us on Twitter, and this is the message from Rip Indra.
อ่า ลิปอิน ดานะครับ ได้ส่ง ข้อมูลมาให้ในทวิตเตอร์ แล้วนี่คือ ที่เขาส่งมาให้
ten drops corrupt triple demon
FUD หนึ่งศูนย์ drop corrupt triple demon blade triple demon blade คือดาบใหม่เหรอ triple แสดงว่าต้องมีสามนะครับ อืม FUD หนึ่งศูนย์อ่ะ
Blade. If you guys want more leaks and updates, get this video to fifty thousand likes right now, and we will give you more leaks and updates
ถ้าอยากได้ spoil เพิ่มให้ กดคลิปนี้ให้ครบห้าหมื่นไลค์เออ
right now.
แล้วก็เดี๋ยวจะให้
He also sent us this message right here,
ข้อมูล เพิ่ม อ่ะกดไลค์ให้ก่อน
ten. This could be related to the
เออ
Triple Blade. This is gonna come out on a hidden unknown update, okay?
Triple อันนี้คืออัปเดตลับ Hidden Unknown Update อือฮึ
So we're not sure when it's gonna come out. If there's a new update, they might not tell us that the sword is out. What in the world is going on? Rip Injure just sent me this photo.
คือ
Okay,
เหมือนจะบอกว่าดาบเนี่ย มันถูกอัปเดตเข้ามาแล้ว แต่เราไม่รู้เหรอ
let's go over here. Okay, I am right here at the Hydra Island.
คือจะบอกว่ามันเป็นดาบลับใช่ไหม
Should we find something here,
เดี๋ยวผมปรับภาพ เป็นชัดๆ
here at the Hydra Island?
กัน ก็คือ
Ooh. Oh, wait, wait, hold on, hold on, hold on. So we should go inside over there?
ต้องเข้าไปข้างในนี้เหรอ
First, he put the Hydra Island.
ลิปอินดาเขาส่ง มา
Second, he put a circle. Maybe we should go inside that
ยังไงวะ อือฮึ ต้องเข้าไปใน นั้น อือฮึ
circle right there. Okay, I hear something.
ในวงกลมมันก็คือที่ดึงดาบเอ็นมาไม่ใช่เหรอ
Okay, let's kill all of this first. We already have the sword, right?
มันก็ดาบเอ็นมานี่ฮะ
Ooh.
ทำไมมันสีขาว อ่ะ
Yo, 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 what the hell is that? Greetings, mortal.
เอ้ยเดี๋ยว นะ
Wait, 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 wait.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสีขาวเหรอ เดี๋ยวไปดูก่อนไปดูเลยไปดูเลยเอ้ยก่อนหน้านี้เราก็เดินมาดูแล้วนี่ แต่ผมลืมว่ะ ผมลืมอ่ะเดี๋ยวดูดูทีนี้มันเป็นสีขาวเหรอ มันสีแดงนี่ แสดงว่าในเซิร์ฟนั้นเนี่ยอาจจะอ่ามีลิบินดาอยู่นะครับ อ่าเรากลับมาที่วิดีโอนะ
Ooh.
มีคำค่าอะไร greeting mortal
Yo, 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 what the hell is that? Greetings, mortal. Wait, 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 wait.
greetings mortal
Pray tell Seeker Black Art, do you wish to deliver the forbidden depth of arcane grasp
อือฮึ ต้องให้ Forbidden Depth Arcane Glass
power that lies within?
Arcane Glass Power คืออะไรอ่ะ
Wait, wait, wait. I didn't actually read all of that. It's kinda hard to read because it's black.
อืม ใช่มันอ่านยากเพราะมันเป็นอักษรสีดำ
Verily inquire they art thou certain of this curse of action.
แล้วแม่งยาวด้วย น่าจะ คล้ายๆดึงดาบเอ็นมาแหละครับน่าจะคล้ายๆกัน
Let us be hasty deeds, but rather, ah, it's kinda hard to read because the font.
อือฮึ เฮ้ย
Yo! Final chance to turn back. Continue.
จะกดต่อ ไหม
Very well.
โอเคเขายังกดต่อ
Yo! Oh!
ลิปอินอ่ะ
What the? And he kicked me out. Wait, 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 wait.
ผมว่าน่าจะเป็น
Can I get in again?
command ของแอด มินมากกว่า
Can I get in again? How do I survive that?
คือเหมือนประมาณว่า อันนี้นี่อาจจะเป็นเซิร์ฟ
How in the world can I survive that?
วี ไอพี ของทาง แอดมินที่ส่งให้เฉพาะกีเกมมิ่งเข้าไปดูนะครับ
Let's try to kill this once again. Oh, it's different now.
เอ้า
It's not the same sword.
ไอ้เดี๋ยวนะมันกลายเป็นสีแดง
Yo.
แล้ว
Oh my god. That thing just melted me. Flashback. Yo!
หรือว่ามันสุ่มเกิดเหรอ เฮ้ยทำไมเขารี ใหม่แล้วมันกลายเป็นสีแดงวะ
Okay, did I get the sword? Did I get the sword?
ได้ดาบไหม
This is the strongest sword I have.
ไม่ได้ครับ
And there's nothing else.
โอ้โยรู้สามเล่ม
I didn't get the sword.
อยากได้ วะ
I died and I can't curse.
เขาไม่ได้ดาบนะเพราะ เขาตาย Relate to Curse Core อืมเหมือนรูปที่ผมให้ดูนะครับเป็นคัมภีร์ที่ผมให้ดู
Scroll. This. So that is related to this cursed scroll.
เขาได้มาเหรอ
Ah, we are
เฮ้ย เดี๋ยวนะ เขาได้มาแล้ว แสดงว่ามันคือของจริงแล้วดิ อันนี้คือวิธีหาแล้วใช่ไหม โอ้
so close. This is going to be amazing. So
โอ้ คือ มันคือวิธีการ
when you try to pull that sword, and when you're not ready to pull the sword,
ได้คัมภีร์ อือฮึ อือฮึ
there's gonna be a bunch of Rip Inja is going to attack you and kill you. It can one-shot you. I think it just one-shot me. There was like five of Rip Inja
อือฮึ อืม
just attacked me.
รีบเวลา ห้าคน one shot มันไม่ ไหวอะ
Cursed powers players will discover in the new exploration system. So this curse scroll is related to Corrupt Triple Demon.
เฮ้ยแล้วทางกิจเกม มิ่งได้มาแล้ว อัน นี้ผมรู้นะว่าเป็นการ
I think that is the Corrupt Triple Demon.
จัดฉากหรือ เปล่า จัดฉากในที่นี้คือลิปเวนดาเนี่ยอาจจะ
Or is
give เข้าตัวให้กิจเกมมิ่งให้กิจเกมมิ่งมาทำคลิป เพื่อ spoil อัปเดตในอนาคต อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ก็ลองคอมเมนต์กันอีกทีครับสำหรับคนที่อาจเห็น Easter egg หรือหาข้อมูลอะไรได้ในคลิปนี้นะครับจะจบแล้วจะดูให้จบเลย
Be more monsters on sea. It's not what it's going to be, but it's gonna be it. You gotta do sea events. Sea exploration will become much more dangerous with storm
อ่า New Sea Monster นะครับ
with storm.
เหมือนว่าจะมีเจ้าทะเลตัวใหม่นะอืม New Sea Monster อาจจะมีสัตว์ประหลาดในทะเลใหม่โอ้โอ้น่าสนใจว่ะ
Much more
ก็คือในข้อมูลในคลิปนี้คือถ้าเกิดเรากดที่ดาบ
close. Wow. We are so close.
เหมือนยามะ ถ้าเรากดรัวๆเนี่ย
This is going to be amazing.
เราก็ ตายโดนเตะออกจากเซิร์ฟด้วยแต่เราจะได้
So
คัมภีร์มานะครับ
when you try to pull that sword, and when you're not ready to pull the sword,
โอ้ นี่คือ วิธีการได้เลยนะ ส่วน วิธีการหาให้ดาบเป็นสีขาวเนี่ยมันทำ
there's gonna be a bunch of rip.
ยังไง นะเดี๋ยวผมจะบอกทุกคนอีกทีแต่เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาข้อมูลจากหลายๆที่หลายๆที่ก่อนนะครับ ก็ถ้ามีจังหวะที่จะกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณ thank you อ่ากิจเกมมิ่งด้วยนะครับ ที่อ่าลงให้ทุกคนดูนะก็นะเขาเป็นคนวงในอะเนาะเราบนวงนอกนะ โอเคครับผมก็สวัสดีไปผม เย่เอ้าลืมกดติดตามเหรอผมว่าผมกดไปแล้วนะเว้ย สงสัยผิด account